คุณเคยได้ยินเรื่องราวของราเชนทรโจฬะบ้างไหม กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์โจฬะ ผู้ครองอำนาจเหนือดินแดนอินเดียตอนใต้ แต่ที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือเขามีแสนยานุภาพทางทะเลที่น่าสะพรึงกลัว ในช่วงต้นศตวรรษที่ 11 ราเชนทรโจฬะได้นำทัพเรืออันเกรียงไกรบุกตะลุยดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยกองเรือรบขนาดมหึมา เขาเข้าโจมตีศรีวิชัย อาณาจักรทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้น ทำลายเมืองท่าสำคัญ ปล้นสะดมทรัพย์สิน และยึดครองดินแดนต่างๆ อย่างไม่ปราณี ปัจจัยสำคัญที่ทำให้โจละประสบความสำเร็จคือ การพัฒนากองเรือรบอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการใช้ปืนใหญ่แบบ primitive ที่ติดตั้งบนเรือรบ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ค่อยพบเห็นในภูมิภาคนี้ในเวลานั้น การบุกครั้งนี้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาลแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของอินเดียที่แผ่ขยายไปไกลเกินกว่าที่เราเคยคิด และนี่เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของเรื่องราวอันน่าทึ่ง รอติดตามเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจต่อไปนะครับ